คันนุ่งซุมือมันบ่งามจักบ่ หลวงพ่อเซลราชการเรื่อยตัว ตั้งแต่ไปวัดเฉลิมโอ้ยสุดขาวเงี้ยงนั่นเงี้ยงนี่ หลวงพ่อว่าขันบ่ได้ ใส่สุดขาแล้ว ใส่นอนเบิดขึ้นไปรับรางวัลนำหลวงพ่อด้วยสนอ อันนี้ยังกลับมากลับไปเยี่ยนพอท่านพ่อห้องพ่อไห้ สุดงามๆเฮาเนี่ยแม่นบ่ล่ะ บางบ่เสียของบ่งามก็เอา จังสุดดำมื้อนี้เอาไม่ออก ผู้ใดสินอนให้มัน ข้างขึ้นมือเช้าจังสิแก้บ่อยู่สุดดำขึ้นมาเนี่ยเอา เอา บ่คันมีสิไปรับรางวัลอยู่หนองกรุง มื้อเช้าใส่สุดดำไปโลดบ่บ่สอดแจ้งอยู่พะนะ ไปรับรางวัล คันนี้จังซั่นมันบ่งาม คืออันนี้ละเนี่ยเอาออกเกี่ยงคอนลอนแต่เบิ่งคันบุญประเวทมีกะคันบ่ย่านโควิดกะถือบุญประเวทเนาะ สิมาหอยก็บ่ว่าหอยแล้วเก็บส่วนตัว มันสะอาดสะอาดโล่งตาดีนั่น โอ้ยตะกี้บ่เป็นซี่หรอกยาย หลวงพ่อบ่กล้าแงนหน้าขึ้นแล้วหลวงพ่อมีแต่จำฝุ่นมาจับอันนี้ไหม โอ้ยเป็นอย่างนอกขึ้นมาอยู่ เออ เนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีระเบียบให้พระกวาดอาวาสวิหารลานพระเจดีย์ ให้สะอาด กันที่บอกแล้วในวัดต้องสะอาดเบิด ยิ่งแล้วว่าไหนมีพุทธรูปเนาะ มันสะอาด ผมมีหลายก็ได้ดอกดอกไม้จักเล็กจักน้อย หลวงพ่อว่าอยู่เนี่ยบางหันก็ว่าอยู่เนี่ย ลำเอียงพวกที่ออกมาบูชาก็ได้ บัดอีแม่ตะเคียนทองมันก็ยังบูชาหลายแท้ บัดพระพุทธรูปคือบ่มาบูชาเพิ่นแหน่ มึงดูแต่ว่าผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง สุด ไหมสุดนั่นสุดนี่ แล้วงานแล้วหลวงพ่อที่แจกลูกน้องหลวงพ่อซุมมาเสิร์ฟน้ำไม่ได้กำนันนั่นนี่นะ เนี่ยส่วนนี้มันมักฟ้อนตัวเนี่ย แจกคนละชุด ซุมหมอลำซุ่ม จองไว้รอดผู้ใดจะเอาชุดไหนแน่น่ะ บอกแล้วหลวงพ่อที่จัดการให้ สินไหมเสียไหมนั่นน่ะ มันจะเอาตัวนี้ซะมันจะฟ้อนแม่ไม่แห้งหลวงตาไปนี่ซะ โอ้ยมันบอกมันระเบียบว่าพวกนี้ ห้ารักษาผ้าของอย่าให้สกปรก อันนี้ส่วนมากพระก็ดีอยู่ดอก แต่ว่าเป็นเน้นเนาะภาษาหลวงพ่อท่านบอกโอ้ย รักษาเน้นเป็นขาบเป็นขาบอยู่ มันเงียบเงียบอยู่ มันเป็นตะนายกันเถอะ อ๋อ ยายว่ามันหนาวๆหลวงพ่อลงเทศลงโทษเน้นสูมือเนี่ยแต่ว่าหลวงพ่อบ่ตีอย่าเน้นเจ็บ หลวงพ่อให้อาบน้ำฟังหนาวหนาวแหม บางซุ้มมือเจ้าสามมือบ่อาบจักเทียนเน้นหลวงพ่ออาบเบิดนี่น่ะ ผู้ใดมาทำวัดซาหลังมึงอ่ะ อ้าปะนันตอกใส่ องค์น้ำอยู่ข้างหมองทำวัดเด้ก็นั่นบ่เป็นอยู่หอน้ำเด้ หมองที่ลงโทษเนี่ยนี่ ต้องถามว่าอาบน้ำไปอาบแล้วอาบอยู่ใสจังกัน อาบอยู่ข้างหมองทำวัดบ่สององค์น่ะเอามาใส่ไว้ลงโทษมัน แต่ว่าขันมันเศร้าหนาวก็เอาเนี่ยไหมตัวนี้มันหนาววังมันหนาวนี่ ว่าไอ้ห้องตายแล้วเนี่ย มันบ่รักษาผ้า ผ้าสบงจีวรโอ้ย บอกมาเลยว่าบอกขายหนาพระเนรดอกกระลูกมุเจ้านั่นละ มันเป็นลูกพ่อไข่ดอก มันสัวมาตาบ้านพุ่น มันเป็นน้ำพอน้ำแม่มัน มันเป็นน้ำแนวมัน แต่มันเป็นหลายมันเป็นน้ำเปิงบาน บอกมาเลยจะว่าบอกหลวงพ่อบอกขายหนาพระเนรบ่แม่นลูกมุเจ้าพาบ่มีลูก หกอยู่ปริวาสกรรม แต่หลวงพ่อบอกอยู่กับพระแดงอยู่นี่ พระคุณนิพนธ์พูนอาจารย์สุผัดนี่มาตั้งแต่มนต์สมเด็จมาพุ่นต่อมาพระคุณนิพนธ์นี่มาปริวาสวัดนี่ คนมาเต็มอยู่เลยเนี่ยพระเจ้าคือบ่เห็นละสืบต่อเราไว้แหน่สนองว่า พระแดงเราว่ากูบ่ทันพร้อม สมบัติเราเปลี่ยนลงขั้วหรอวะ พร้อมแล้วหลวงพ่ออยากให้รักษาไว้เปิดโอกาสให้พระมาเข้าปริวาส แต่ก่อนนี่ดังที่สุดเนี่ยคนทั่วพระทั่วประเทศไทยที่มาวัดอยู่นี่เบิดหลวงพ่อเป็นผู้มาเทศ จากภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางมาอยู่นี่เบิดเนี่ย เพิ่นให้เข้าปริวาส วัดของพระภิกษุควรปฏิบัติให้เข้าปริวาสชำระศีลของตัวเองให้บริสุทธิ์ ฟังคำไว้คำเบาเนี่ยพระแดงระวาพระท่านพร้อมพร้อมกับหลวงพ่อ สร้างห้องครัวสร้างหมองยังมันเรียบร้อยเราที่จัด รักษาจารีตประเพณีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮ็ดไว้เห็นมากเข้าไปเลย ทำบุญทำทานแก่พระสงฆ์ทั่วโลกอีกแล้วบัด ให้ชีวิตแก่พระสงฆ์ทั่วโลกแล้วบัด หกโกนผมปลงหนวดตัดเล็บเป็นต้น มีองค์หนึ่งอยู่ทั้ง ขัดมูอยู่ตรงนี้ เราบ่โกนคิ้ว องค์นี้ เราว่าบ่มีในตำราพะนะปอบนี่ก็ได้ เออ ขัดกันอยู่นี่ก็ได้ อันนี้มันเป็นวัดธรรมเนียม ไปศึกษาเบิ่งวินัยธรรมโท นั่นคือธรรมเนียม อันไหนบ่เป็นวินัยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย วัดดังเนี่ยแปลว่าธรรมเนียม ประเพณีของสงฆ์เป็นยังไง บ่ได้เว้ายาวแต่เว้ายาวมันสิบ่จบเป็น แต่ก็ตัดโกนผม โกนกับโกนให้มันถือมือกัน ที่ตะบ้านเนี่ยผมที่หามือโกนเทนึงได้ไม่ออกหลวงพ่อเนี่ย พระผู้ใหญ่เพิ่นท่วงเอาทำไมโกนผมวันนี้ล่ะ เหตุผลว่าหลวงพ่อก็ที่โกนสิบห้ามือมันขั้นหัว บานี้ไปร่วมงานน้ำพระผู้ใหญ่มันบ่คือกัน ของเพิ่นบ่โกนเฮาบัดโกน มันบ่คือกันเพิ่นเลยทักเอ้าวันอะไรโกนผมเนี่ยเพิ่นถามผู้นี้ หลวงพ่อเลยเปลี่ยนเลย โกนพร้อมหมู่ แต่จื้อไว้ถ้าเป็นพ่อใหญ่นี่ใครอยู่ได้โกนบ่โกนก็ได้ บวชซะเพียงละสิแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสเลยนี่ กับกำนันน่ะนะ เคยได้ยินข่าวว่าเอา หาผมมาปลูกกำนันก็ได้ กำนันโอ้ซอหลวงพ่ออยู่ลงปลูกผมไข่ละตัวก็ยังซ้ำเก่าอยู่ ยังบ่ทันได้เกิด โอ้ พาได้เพิ่นได้โกนผมโกนผมโกนหนวดตัดเล็บ เห็นพาบางองค์ไหม เล็บยาวยาวพยาบาล จีเดียดจีเดียด ขอโทษส่วนมากก็จะเป็นแม่งอันนั้นล่ะ ซุ่มพาซุ่มเป็นแม่งกวกสวกอยู่ เฮ้ย เนี่ย วินัยเพิ่นธรรมเนียมเพิ่นได้ตัดเบิดเดี๋ยวมันสวกลวกอยู่ก็เล็บเสียนี่ นางไปนางมาแบบแย่ขี้ดังเจ้าของนี่ เล็บเนี่ยมันสกปรกเนี่ยความหมายเนี่ย เนี่ยเพิ่นได้รักษาธรรมเนียมครับ แปดศึกษาสิกขาบทและปฏิบัติพระอาจารย์ เนี่ยบางรูปก็เห็นครูบาอาจารย์มาเพิ่นก็ ปฏิบัติวัดถาก ดูแลเสื้อผ้ากระโถนกระเถนไปไหนเขาเรียกว่าอุปถากแปลว่าการเข้าไปตั้งไว้ มีน้ำดื่มน้ำฉันอย่างเนี้ยเพิ่นใส่ ศึกษาให้เข้าใจ วัดวัดของพระได้ครับ เทศนาบัตรก็คือแสดงอาบัติ สิบ พิจารณาปัจจเวก สี่ข้อ เพื่อนในเพื่อนในพิจารณาปีละสองเทียพาเนี่ย ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ สินุ่งผ้าจีวรกับพิจารณาสิฉันภัตตาหารกับพิจารณา ใส่ที่อยู่กับพิจารณา ยาแก้ไขกับพิจารณา โอ้ยก็จะเบิ่งยาเนาะ จักว่าผู้ใดสิโฆษณาอย่างในยาไหมซุ่มหนึ่งก็ว่าดีแล้วประเทศไทยค้นพบ วัคซีนแก้ไวรัส โควิดสิบเก้าในทินอยู่หันล่ะ เมื่อเช้าหลวงพ่อเบิ่ง ก่อนสิมาเบิ่งอยู่สองอัน อันหนึ่งนี่ เขาเจ้าบ่ให้เอาโทรศัพท์นี่ไว้ในห้องนอนผมนี่ มันมี เอียงล่ะรังสีไฟฟ้าแห้งแห้งแห้งกว่าอยู่ในนี่ ต่อไปต่อมาเนี่ยมันจะเสียระบบประสาทเพิ่นพะนะ อยู่ในห้องหลวงพ่อไปสามเคียงเพิ่นป่านนี้ หลวงพ่อเลยเอามาข้างมาทางนอกเอาเลยมันได้หลักเอาหรือบุ เนี่ย ดีที่สุดเวลารับใส่สายมานะโอ้ยมุนคมขักขึ้นสิเนาะ จะมาตัวบ่ตัวคนที่เว้านี่มาเรียนมา เกี่ยวกับสมอง จบปริญญาโทมาจากสหรัฐอเมริกาเว้าเรื่องสมองโดยตรงเนี่ย เป็นตาเสียอยู่ เพิ่นบ่ให้ใส่เอาเจ้าไว้ใกล้นอนคือกันเนี่ย เนี่ยมันจะไป รบกวนประสาทวัดเซลล์ประสาทคนอื่นเนี่ยหนึ่งแต่ว่าที่สองเห็นด้วยอยู่ดอก ดอกจำไว้บีจ้อยบีจ้อย ผู้ใดไอกังกังให้เอากล้วยดิบมา ซอยซอยจำเจียกิน เพราะว่าหลวงพ่อเคยกินอยู่ไอ้เมื่อเช้านี่จะไปกินน้ำปลาที่ปลารส กล้วยนี่ก็สุกกับพอดีพะนะให้มันเป็นสันบ่ทันได้เป็นนะอ่อนๆอยู่นี่ซอยซอยซอยจำเจียยำหายแลอันนี้หลวงพ่อก็ทดลองมาแล้ว เพราะฉะนั้นทุกอย่างนี่พระนี่เพิ่นให้พิจารณาเด้ ข้าพเจ้าพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงฉันบิณฑบาตไม่ใช่เพื่อจะเล่นไม่ใช่เพื่อจะมัวเมา ไม่ใช่เพื่อจะประดับตกแต่ง ฉันอาหารเพื่อหยังเพื่อ ดำรงรักษาร่างกายระงับเวทนาเก่าหายไป ไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้นตามระเบียบ เพราะฉะนั้นสิบข้อนี่ ผู้ใดเห็นได้เป็นสุปฏิปันโนครับพระเอา อย่าได้เว้ายากหลาย เบิ่งในจิตวัดนี่ ที่ผมบอกมานี่ โยม สาเหตุมื้อนี้หลวงพ่อเว้าให้พระฟังเด้เด้อหมู่เจ้าอย่าฟัง แต่ว่าคันฟังแล้วก็แล้วไป เว้าให้พระฟัง เว้าเรื่องจิตวัดให้พระฟังอย่าขาด เนี่ย ยังเป็นสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติตรงตามหลักปฏิบัติ อันนี้เป็นเหตุ ถ้าปฏิบัติดีแล้วบัด อาหุเนโย เป็นผู้ควรแก่ ของที่โยมมาถวายปาหุนายโย เป็นผู้สมควรแก่ของที่ญาติโยมนำมาต้อนรับ ทักษิณายโย โยมมาทำบุญก็สมควรรับ เนี่ยนะอัญชลีกรณิโย โยมมากราบมาไหว้ กะนากราบนาไหว้ก็ได้ตามหลักมัน นี่ผลมันเนี่ย อาหุนายโยปานายโยทักษิณายโยอัญชลีพนมมือ โยมเขากราบเขาไหว้ อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ขันพระสงฆ์เฮ็ดดีแบบนี้ไม่ออกมาทำบุญกัน ได้บุญหลายได้อานิสงส์หลาย มาส่งเสริมสนับสนุนเพราะว่ามาส่งเสริมให้เพิ่นทำกิจวัดให้ไหว้พระให้สวดมนต์ บ่นมาส่งเสริมให้พระเฮ็ดแนวอื่นให้พระขี้คร้าน ไม่ออกเอาของมาส่งแล้วเจ้าของก็ทำกิจวัดให้มันดีเนี่ย พัฒนาวัดว่าอารามรักษา พระธรรมวินัยไว้ โยมก็เห็นว่าดีก็มาเรียนน้ำเมาไปปฏิบัติ โอ้หลวงพ่อเพิ่นพาเฮ็ดดีไหว้พระสวดมนต์บ่ขาดปฏิบัติบ่ขาดนี่เรียบร้อย เนี่ยความสำคัญของพระสงฆ์นี่ เรียนมาแล้วมาปฏิบัติตามสมควรสอนโยมนะ สอนก็เท่าที่สอนได้นั่นละก็ไม่ได้สอนเกินนี้หรอก หลวงพ่อสอนซ้ำนี่เนี่ย เป็นการสอนแบบ พื้นฐานตื้นๆไม่ได้สอนเลิก ไม่ใช่เสียว่าหลวงพ่อที่สอนเลิกกัน มีบ้านหลวงพ่อที่สอนเลิกเจ้าเสียว่า เห็นเป็นรูปรู้เป็นนาม หายใจเข้าลึกๆเห็นเป็นรูปรู้เป็นนาม ลึก ลึกจนว่าผู้สอนกะหลับน้ำกัน จะไปบอกยังผู้ฟังมันวะ อ่าหลวงพ่อว่า เฮ็ดไปปฏิบัติตามนี้ พระเฮ็ดเป็นหลักจังสิก็ว่า สิอยู่วัดใดเขาเจ้าอยากให้อยู่ครับพระเฮา โอ้อาจารย์นั่นอาจารย์นี่อยู่หันอยู่นี่ ผมหลวงพี่ฝรั่งอะนะ เรามาเคยเห็นดีแท้ เขาก็จะย่องนี่ มือหนึ่งเราไปซื้อน้ำอัดลม โยมผัดว่าเราซื้อเบียร์ เราก็ตอบว่าฝรั่งเขาไม่ถือ ว่า เออ หลวงพ่อว่าขันหลวงพี่ฝรั่งเราบวชในสูงๆนี่เทศได้เนาะแม่นบ่โยมบ่ หลวงพ่อว่าขันฝรั่ง มาเทศนี่ไม่ออกสิฟังดีก็หลวงพ่อเด้เพราะว่าเพิ่นมาของนอก อืม แต่ว่าของนอกมันมักสิ่งของก็มัก นี่ก็ยัง เห็นไม่ออกบอกกันโอ้ยพระฝรั่งเทศดีดีมัน บัดหลวงพ่อไปฟังโอ้ยมันกระสูกูบ่ได้ที่เก่าล่ะสนอง บัดไอ้แท้มันไปนิยมนำของนอก เนี่ยหลวงพ่อเคยบอกไม่ออกฟังอยู่นี่ ที่หลายปีมากเนาะ เพิ่นเอาพระบรมสารีริกธาตุมาจากทิเบตเป็นบ่เอาพระมานำ พระมาหาองค์พักอยู่โรงแรมหมดน่ะ ใกล้เวลาสิมาสวดกันเอารถตู้ไปแก้มา นุ่งผ้า ขายาวสีเปียกมงคล ยามที่สวดเอาผ้าจีวรมาคุ้มกับนั่นหาองค์เมื่อนี้หลวงพ่อไปพอพอดีอย่างมาได้ถามไม่ยอม พักอยู่ไหนโรงแรมมาสิ กินข้าวบ่ ข้าวแรงมาสิ กินทุกครั้งที่อยากเพิ่น พักที่เบตไหม ไม่ขอนอนในเปียงสนอง เราบอกมักแซวไปซื้อนี่ล่ะ เออ กินขอแรงบ่บัวแต่ขอแรงหรอกอยากยังได้กินยำนั่นน่ะลงรถมานาฬิกาเต็มคออยู่ บัดนี้ไปสวดพระไทยสวดก่อน เอาลูก นะเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนามีออกกับฟังแน่บ่ฟังแน่คุยกันธรรมเนียมของมีออกมาเท่า จะไปจ้องแจ้งตัวเยอะเป็นตัวอย่างไร แต่ว่าปฏิเวทสวดย่ำในมิดอิงติ่ง เพิ่นมักของนอก แต่ว่าปฏิเวท สวดมาหลายๆหลวงพ่อได้สองประโยคหลวงพ่อมาสวดให้มีออกฟังอยู่ ประโยคนึงว่าไข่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 เออกูจะได้ยินดอกอันนี้สนุก อันที่สองกับแมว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  เต็มคอละข้างใส่มือหนึ่งละข้างแตกบริคักสมมือหนาแมงมันเติม มันเลยไปบอกหยอกไม่ออกได้ อันหลวงพ่อสวดพระทิเบตสวดมากหลวงพ่อสวดได้เบิด หลวงพ่อก็จะเก่งแต่มานะไม่ ว่าได้หลวงพ่อสวดผู้เดียวจะไปสวดเสมูสนอก ได้หลายก็พวกนี้ ก็จะเก่งแต่หลวงพ่อก็ยังว่าอยู่ บ่เก่งยังได้ก็สวดแมวเดาไม่ล้นแล้วแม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 ว ไปที่จักน้ำมาว่าจะใส่แม่นบ่ละบาด แต่ว่ามาอ่อนซ้อนว่ากันเวลาพระทิเบตสวดไม่ออกฟังดี คือสวดดีแท้มัน จักเป็นตัวบ่ตัว เจ้าของบ่รู้ภาษามันน่ะนะ <laughs> เออแต่หลายขอเนี่ยเนี่ยหลวงพ่อเลย อยากเน้นพระมื้อนี้อยากเน้นพระ พระเพิ่นมาสวดเนี่ย อีกอย่างหนึ่ง ขันโยมเคยไปงานศพพระแต่ละหลายปีมานี่นะ ถามมาสังเกตจังซี่นี่ สิต่างเก่าหลาย หลวงพ่อว่าแม่นไม่ออก มาบ่หลายกะสร้างบ่เป็นหยัง เพราะว่า มี คณะกรรมการพระครูฉันมื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดตั้งแต่ ใครตัวบ่กวดไว้แต่มือเบียกเบียกอยู่พุ่นเนาะ เห็นหลายอยู่เด้บ่เป็นตะไหวกวดกันไว้ หลวงพ่อถามพระแดงว่าแต่มื้อแรง เป็นไดแดงว่าซั่นหมอก็ว่าบ่มุมขึ้นนี่หรอกหลวงพ่อพะนะ ห่วย ถามมื้อใดก็คือเก่าพะนะ บ่มุมขึ้นนี่จะได้มาหลายขึ้นแต่จะได้บาดนี่ พูดไปพุ่นกลับมาเดี๋ยวไปแวะเบิ่งผู้เฒ่าก็น่าสนุก นอนอยู่นี่หลวงพ่อเอามือมาใส่นี่ล่ะทับมือหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อมากำมือกำมือหลวงพ่อแน่นๆบีบเบิ่งมือก็มีเลือดเบิ่งหน้าก็มีเลือด คำเบิ่งขากันน่ะ ขานี่อยากเห็นจังหน่อยขาซ้าย หลวงพ่อเลยบอกหลานเราเงินให้สองพันเจ้าเบิ่งหลวงตาดีเด้อบ่ตายง่ายดอกสนอก เบิ่งลักษณะเราบ่ตายง่ายหน้าแดงจึ้งครึ่งอยู่นี่ หลวงพ่อเลยกลับ แต่ว่าซุ่มนี่เตรียมกันตั้งบุญแล้ว บ่มันสี่หาคนอยู่ที่เนาะมันนอนอยู่หัน เดี๋ยวแต่ว่าที่เศร้าตื่นมาสอบมาหกนาฬิกากว่าๆนี่ว่า แจ้งข่าวหลวงตาใบมรณภาพแล้ว แสดงว่ากูบ่คิวตัวนี่ เดี๋ยวแต่ว่าสิบ่ตายง่าย บ่เลี้ยงนี่มาหลวงพ่อนั่น อยู่จังหวัดมหาสารคามเป็นมหาเก้าประโยค เก้าประโยคเนี่ยเป็นเจ้าวาดบ่ได้บ่มีกฎหมายตั้ง เลยมารักษาการรักษาการจนว่าได้เป็นเจ้าคุณ พอได้เป็นเจ้าคุณแล้วเขาเลยตั้งเป็นเจ้าวาดอารามหลวง ได้สองอย่างแล้วบัดเจ้าวาดก็ได้เป็นเจ้าคุณก็ได้เป็นประโยคเก้าก็ได้ นับถือกับหลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อได้ก้อนเหล้า ไปพ่อให้เออเนาะได้ทีลาพ่อบ่ได้เออเดี๋ยวก็ได้ดอก พอได้ทั้งสองอย่างมันหลวงพ่อได้ว่า เจ้าวาดอารามหลวงก็ได้แล้ว เจ้าคุณก็ได้แล้วพระศรีวชิรโมลีได้แล้ว ต่อไปยังอีกอันเดียวบาดเนี่ย เลื่อนขั้น เลื่อนขั้นหยัง เป็นพระราช จากพระศรีวชิรโมลีเป็นพระราชว่าคือจะได้ไว้เนี่ยพระราชทานเพลิงศพ ที่แรกเราสงสัย อ่าได้สันสามาแล้วต่อไปเลื่อนเป็นชราชเสื้อได้ไว้เถอะลาวันพระราชทานเพลิงศพ มันเป็นน้ำอย่างบุญไม่ออก พระท่านพ่อเดือนมรณภาพ องค์วาน ยังอันเดียวหลวงพ่อว่า สันลาพระราชทานเพลิงศพมาบ่พ่อเดือนมรณภาพบ่ป่วยเลย เขาเจ้าเลยว่าหลวงเป็นนับหลวงพ่อเว้า แม่มึงสนอง ได้เป็นพระราช พระราชทานเพลิงศพ หลวงตาไปเลยบ่แม่นซ้ำเนาะ บ่ตายง่ายดอกว่าซั่นหน้าแดงๆว่าซั่นเนาะ หลวงพ่อก็คิดเลี้ยงตนผู้เฒ่าบ่หยังดอกที่บอกมาเนี่ยก็ได้ เป็นหลวงตาหมอๆแม่ๆอยู่เป็นแต่เลี้ยงตนเนี่ยครับ เมื่อกี้ก็ถามข่าวหลวงพ่อกองอยู่ ใช่ล่ะโอเครถมา หลวงพ่อกองไปไหนอยู่ตรงนั้นล่ะว่าซั่น ยางได้บ่ยางได้อยู่ว่าซั่น แก้ผ้าบ่ซั่นดอก อาจารย์ว่า เราบ่ได้สติเขาว่าลางเทียเราแก้ผ้าหลวงพ่อได้ถาม เราปาลบที่สร้างเจดีย์มาปีแรกห้าสิบล้าน ปีต่อมาหลวงพ่อพ่ออีกร้อยล้านปีต่อมาพ่ออีกร้อยยี่สิบล้านปีต่อมาอีกร้อยห้าสิบล้าน หลวงพ่อกอง หลวงพ่อเป็นคนอย่างนี้หอดออกวิทยุนี่ด้วย หลวงพ่อว่าหลวงพ่อกองตายกันบ่แล้ว ตัวนี้ก็ว่าจะห้างอยู่หันละบัดทั้งไกลอยู่นั่นน่ะ มันจะเป็นนักหลวงพ่อว่าเลยบ่เนาะ หลวงหลวงหลวงพ่อกอง ก็สิตายก่อนเนาะ จังไหนยังร้อยห้าสิบล้านเป็นสูงสุดเนี่ย อันนี้เบิ่งเลยนะครับเด้อว่าผมไม่เห็นด้วยครับ ผู้ใดจะไปสั่งอย่างหลายๆเกินประมาณนี่ผมไม่เห็นด้วย ผมบอกอยู่ตลอด องค์หนึ่งอยู่ทางผมที่สร้างพุทธรูปอยู่ร้อยกว่าล้าน หลวงพ่อกระตายอยู่ซุมื้อนี้ได้พอแล้ว ตายก่อน ร้อยกว่าล้านกินแล้วมาโควิดใส่นี่แห้งคัก แต่มันจำเป็นอย่างพระพุทธรูปอย่างที่ไปสั่ง เบิดเงินหลายปานนั้นร้อยล้านแหม ขณะว่าองค์หนึ่งสั่งแล้วร้อยล้าน องค์หนึ่ง โยมซื้อบูชามาให้นั่นเจ้าองค์ละสามสี่หมื่น เวลาแล้วแล้วมุเจ้าว่าสิต่างกันบ่โยมหลวงพ่อว่าซ้ำเก่า องค์ใหญ่มุเจ้าสิกราบหลายเที่ยบ่เหลา มุเจ้ามากราบก็สิกราบสามเที่ยต่อเก่า องค์น้อยก็สิซ้ำเก่าบ่ มันบ่เบิ่งแล้ว หาอะไรเจ้ากินข้าวไรเฮียนคือว่านั่นพระนี่ก็ได้บางองค์นี่ก็ได้ หัวคิดจะนึงบ่เบิ่งศาสตร์เจ้าของเนาะ เดี๋ยวนี้แม่ที่ ที่โยมมาว่าไอ้หลวงพ่อนี่แม่ นี่สายยังก็ดอกกระเดียเดี๋ยว เออเข้าใจคือหลวงพ่อเข้าใจบางวัดหมดเนาะ แม่นสร้างหลวงพ่อกับบ่ขึ้นยาก เสียบ่กำนัน บ่มีดอกเงินแต่ว่าก็บ่หลาย อย่างนี้สร้างมาเบิดสิเข้าสามล้านละหลวงพ่อยังมีเงินอยู่หันอยู่จักสามสี่ล้านอยู่พุ่นน่ะเนี่ยมุเจ้าว่าสิเป็นพระทุกข์ที่หลวงพ่อเนี่ย บ่ได้กลายมาบ่ได้เขาเจ้าเกิดศรัทธาเหลี่ยมใสเข้าใจเขาเจ้ามาท่านน้ำเด้ บ่อยากท่านก็จะท่านถึงว่าหลวงพ่อวางสั่นนี่ หลวงพ่อว่า เอาตะเคียนมาให้เขามากราบเอาเงินหลวงพ่อนี่มันยังนั่นได้วะ วันที่สิบเจ็ดปล่อยจิ้มเยี่ยมอยู่หันอีหามึงพะนะตัวหนึ่งวัน มาปล่อยแม่ตะเคียนแม่อีหามึงพะนะ ตะกี้หลวงพ่อเห็นเจออยู่หน้าวัดดามาสิแม่มึงหลวงพ่อมึงพะนะแม่มึง หลวงพ่อบ้านไหนน้อยเนาะ เลขออกมันบ่ถือ แม่เนี่ยนึงอยู่หน้าวัดเราตายแล้วเราด่า มาสีแม่มึงหลวงพ่อตัวพะนะ บอกเลขบอกเลขบ่ถือ ผมเลยขึ้นจากอายเราอยู่จริงๆว่าแม่มึง พอดีในเวลาพอดี เอาตะกี้เสียให้เทศบ่ายโมงฮอดบ่ายสองอ่ะ อันนี้มันก่อนเวลามันก็ต้อง <laughs> มันบ่ทันฮอดบ่ายสองเลยล่ะ เออ การเทศฮอดบ่ายสองก็ครบสองชั่วโมงแม่นบ่ล่ะ เอออันนี้มันเหลืออยู่สิบเอ็ดนาทีหนึ่งอ่ะ มันจะพอบ่ายสอง เข้าใจว่าโยมบ่ได้สงสัยบ่กำนัน หลวงพ่อว่าไม่ออก มาหน่อยมื้อนี้ แต่ว่าเขาให้ข้อมูลอยู่ พระกับมาหน่อยหลวงพ่อว่าเขาเจ้าว่าให้ข้อมูลอยู่ บ้านเฮานี่มีคนตายมานะ พระบางองค์ก็ว่ามีคนตายหลวงพ่อว่าตายมันก็จะไปเกี่ยวกันหยังอยู่ไม่นั่งเฝ้าอยู่หันที่ท่านี้เดี๋ยวนี้ มื้อแรกเราก็จะไปสวดอภิธรรมกระไรแม่นบ่กันนะอันนี้คำอ้างของพระ เนี่ยแนวปฏิบัติธรรมนี่คือว่ามา โยมตายมึงไปนั่งเฝ้าอยู่หันที หกโมงแรกมึงก็ยังยังไปสวดบ่ได้สิท่านหลวงพ่อหลวงพ่อจับอยากมันสินั่นน่ะเพิ่นอ้างอ้างหลายๆแม่นบ่หน้านี้บ่มีอะไรจะไปนั่งเฝ้างานศพหรอกแม่นบ่เอออยู่ในบ้านเนี่ย มันเป็นคำแก้ตัวของพระพระหลายองค์ที่ว่ามีออกตายอยู่ในบ้านเนี่ย มื้อนี้คันว่าบ่เชื่อผมไปเบิ่งโลด บ้านไหนตายอยู่รอบหมู่นี่ ยามไปเบิ่งเฮียนคนตายโลดสิมีมีออกสิมีพระนั่งเฝ้าอยู่หั่นบ่เอาหมู่เจ้าว่านจ่อยซะอุ้ยกระทุ่มหนึ่งตัวเก่าจะแม่นบ่กัน มันเป็นคำอ้างซื่อแล้วแม่นบ่ นั่นล่ะ ต่อไปหลวงพ่อที่เฮ็ดคือหลวงพ่อตัวเน้นอยู่ นิมนต์ทุกรูปมารับปัจจัย มันยัดกุฏิ หลวงพ่อก็สิว่านิมนต์ทุกรูปมารับซองวางสินะ แต่ว่าซองกับซองอีหลีซองบ่มีเงินแหมซองเปล่าแหม สิจักเทียอยู่ ต่อไปก็สินิมนต์มาเจริญพุทธมนต์สิบ่ได้บอกว่าเสร็จแล้วถวายจตุปัจจัยสิบ่ได้ว่านะ อันนี้แซวกันเล่นซื่อๆนี่ล่ะ ที่จริงแล้วขันบ่เป็นเจ้าขันบ่มากก็เป็นตาสร้างอีหลีล่ะเนาะ บ่เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ต่อกันนี่นะเพราะฉะนั้นในวันนี้อาตมาภาพมีโอกาสมาชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาข้อละอันพละน้อย หวังว่าเป็นเครื่องเตือนจิตจิตใจแก่ครูบาอาจารย์ญาติโยมพี่น้องสาธุชนหลายว่าสมควรด้วยเวลาท้ายที่สุดนี้ ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อิมินาสกาปุญญนะ ด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่ท่านได้บำเพ็ญมาในคราวนี้ก็ดีคราวก่อนก็ดีจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระปัจจัย อำนวยผลดลบันดาลให้ดวงจิตวิญญาณของหลวงตาใบ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลที่ลูกชายลูกสาวลูกเขยลูกสะใภ้เจ้าคณะพระสังฆาธิการญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา แห่งวัดชลประทานนี้เป็นหลักก็จงมาอนุโมทนาส่วนบุญกุศลถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอจงมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอตั้งกัลยาณกิจอวยพรให้บรรดาญาติโยมทุกท่านที่มีโอกาสร่วมงานนี้จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติวิพัฒนมงคลวิมลผลเพิ่มพูนด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทุกประการดังอาตมาภาพรับประทานวิสัชนามา ก็สมควรด้วยเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต